วันนี้ผมจะมาสาธิตให้พี่น้องได้ดูนะครับ วิธีบ่มกล้วยไข่นะครับ ไม่ว่ากล้วยอะไรนะครับ ก็บ่มอย่างนี้นะครับ นี่คือถัง 200 ลิตรนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็เราก็จะใช้ผ้าหุ้มไม่ให้กล้วยลงไปช้ำนะครับ บ่มง่ายๆนะครับทำตามอย่างนี้นะครับ บ่มอย่างก็บ่มวันนี้ตอนนี้นะครับ วันนี้ก็ตอนเช้านะครับ เราก็จะเอาไปออกตอนเที่ยงๆในวันพรุ่งนี้นะครับ วิธีบ่มก็คือแก๊สก้อนนิดๆเนี่ยนะครับ ก้อนเดียวนะครับ ใส่ทำไมถึงใส่หนังสือพิมพ์ พับไปอย่างนี้นะครับ เวลาแก๊สละลายระเหยไปนะครับ จะได้ไม่เกะกะไม่เปื้อนไม่เปอะนะครับ แล้วก็คว้างลงไปในถังเนี่ย แล้วก็เอากล้วยนะครับ กล้วยเนี่ย กล้วยไข่ที่มีอยู่นะครับ ก็หย่อนลงไปนะครับ หย่อนลงไป หย่อนลงไป นี่นะครับ เอ้าหมดเลย <laughs> หย่อนลงไป ใส่ได้กี่เครือดูสิ เนี่ยหย่อนลงไป ใส่ได้เครือเดียวมั้งเนี่ย โอ้โห นี่นะครับ ใส่ได้ไปอีกแค่เครือเดียวนะครับอันนี้ล้นแล้ว เหลือเครือ
มีไหม
นะ อันนี้ก็ใส่ได้ไปเท่านี้ เดี๋ยวเอาเครือใหญ่ใส่ดีไหม อันนี้มันใส่ไม่ได้ เครือเล็กออกก่อน อ้าวเครือใหญ่ต้องลงก่อนนะครับ เครือเล็ก เอาเครือใหญ่ลงก่อน นี่นะ เครือใหญ่ลงไปแล้ว เครือใหญ่เครือนะครับ เนี่ยลงไปแล้ว ได้ แล้วก็เครือเล็กได้เครือเดียวนะ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใช้ผ้า ปิด เพื่ออบไว้นะครับ อบไว้นะครับ เนี่ยครับผ้าห่มคลุม นี่นะครับ เสร็จแล้ว นะห่มผ้าให้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันเนี้ยไอร้อนขึ้นจากแก๊สนะครับ แก๊สก็จะละลายเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้กล้วย ความร้อน ได้อบกล้วยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วกล้วยก็ เปิดออกมาปุ๊บไม่ใช่ว่า ถ้าวันกับอีกคืนนึงอ่ะ ครึ่งวันกับอีกคืนนึง กล้วยจะมาเหลืองข้างนอกนะครับ แต่ถ้าเราบ่ม2 วัน 2 คืนโดยไม่เอาออกเลยนะสุกคาเลยนะครับ สุกคาเผลอๆขั้วหลุดอีกนะครับ ต้องเข้าใจบ่มกล้วยนะครับ